สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้บาเล่อยู่ที่ตลาดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ มีชื่อว่าตลาดน้ำดำเนินสะดวกปากคลองลัดพลี หรือที่มีชื่อเรียกปัจจุบันว่าตลาดน้ำเหล่าตักกักที่แปลว่าตลาดน้ำเก่านี่เอง ที่นี่นะคะเป็นต้นกำเนิดของตลาดน้ำดำเนินสะดวกของแท้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตลาดน้ำเก่าแก่ตลาดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวตามบาเล่ไปเลยค่ะ เมื่อมาถึงตลาดน้ำเหล่าตักลักนะคะ สิ่งที่ไม่ควรพลาดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือข้าวแห้งโบราณค่ะ เขาบอกว่าถ้ามาถึงตลาดน้ำเหล่าตักลักนี่ถ้าไม่กินข้าวแห้งโบราณเขาบอกว่ามาไม่ถึงนะ แต่พอกินแล้วคือเป็นครั้งแรกค่ะที่ได้เห็นและได้ทาน รสชาติจริงๆเขาก็คล้ายๆเหมือนแบบเรากินพวกข้าวต้มทรงเครื่องอะแต่ว่าเป็นแบบไม่มีน้ำอะเป็นแบบแห้งๆ แต่ก็จะมีความแปลกนี้ว่า เราได้กินขิงซอยเหมือน feeling ได้กินโจ๊กอะแล้วก็มีแบบไก่ลงไก่ลวนมีอันนี้เป็นแบบเครื่องเคียงอะไรอย่างเงี้ย นี่เราเจอแฟนคลับรายการห้าเช้าข่าวใหญ่อีกแล้วค่ะ
ใช่
รู้จัก
เจ๊แหม่มเจ๊แหม่ม
เจ๊แหม่มเป็นไงคะ
แต่ว่าลืมไปว่ามันชื่ออะไรแต่โอ้โหเขาหล่อมากหล่อมากหล่อหล่อหล่อมากดูดูทุกเช้าเลย
ดูทุกเช้าติดตามดีเจเจ๊แหม่มทุกเช้าเลยกับพี่ลูกน้ำปาจารีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
ไหนฝากบ๊ายบายให้กำลังใจเขาหน่อยเอ
ครูบ๊ายบายเจ๊แหม่ม
อ อีกอย่างหนึ่งที่หนูเดินแบบเดินผ่านไปผ่านมา เห็นแบบว่าคุณป้าคุณลุงแบบอาม่าคือยังพูดคุยภาษาจีนกันอยู่
พูดภาษาจีนใช่
แสดงว่าที่นี่ชุมชนดั้งเดิมคือคนจีน
จีนจีน
จีนจีนจากไหนมั่ง
มาจากเมืองจีนเลยอ่ะ
อาม่าสวัสดีค่ะ นี่ฮาวค่ะ
ฮะ 你好
นี่ฮาว อาม่าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
那你睇弱罪啊？
เขาให้ทาย
ไทยอ๋อพูดภาษาจีนกับหนูใช่ไหมให้ทาย เดินแข็งแรงแข็งแรงอย่างนี้
bội chạp chỉ
แปดสิบสอง
จริงปะคะหนูกำลังจะทายหกสิบสอง
น่ะแปดสิบกว่าแล้วแปดสิบ
แปดสิบสองแล้วเหรอ
เออ
โอ้ยคุณยายเปรี้ยวจังเลยใส่แว่นดำเปรี้ยวคุณยายยูนิฟอร์มของแม่ค้าที่นี่จะเป็น งอบแบบโบราณใช่ไหมคะที่เขาใส่กันมาแล้วก็แบบเสื้อคลุมแขนยาว
อันนี้อันนี้จะโบราณนะแต่
อ๋อ
สาวเขาจะไม่ใส่กันแล้ว
อ๋ออ๋อถ้าแบบถ้าเจอคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนี่เขาจะใส่นี่ แบบนี้เหมือนกันหมดเลยแต่ถ้านี่ค่ะคุณผู้ชม พี่เขาบอกว่าแต่ถ้าเป็นแม่ค้าปัจจุบันหน่อยเขาไม่ใส่หรอกเขาจะใส่อย่างนี้กัน
สีสี
สีสันเนี่ยเขาเขาจะไม่ใส่แบบนั้นกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
กล้วยทอดสี่สิบปีที่แล้วกับปัจจุบันเนี้ยเหมือนกันไหมคะหน้าตาเหมือนเดิมไหมคุณยาย เหมือนเดิมกับสี่สิบปีก่อนเลยนะขายขายแบบไหนสูตรแบบไหนก็แบบขายสูตรเดิมเลยเหรอคะ อ๋อคุณป้าขายอะไรคะ coconut pancake อะคะ
ค่ะ
ที่แท้มันก็คืออะไรคะเขาเรียกว่าบิ่นปะ
แป้งจี่
เอาแป้งจี หอมอร่อยอ่ะ อืมคุณป้าขายมากี่ปีแล้วคะ
เอ่อเริ่มต้นขายพศสามสิบห้า
สามห้าหนูเพิ่งได้สี่ขวบเองนะ
อะไรพี่
ตอนนี้แยกไม่ถูกระหว่างร้อนแป้งจี่กับร้อนเท้าเนี่ยตอนนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณป้า ส่วนด้านบนค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะมีจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์มีของเก่าต่างๆโดยเฉพาะเรือเพราะแน่นอนว่าการคมนาคมสมัยก่อนคือเรือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็จะมีเรือรูปแบบต่างๆที่โบราณเขาใช้กันแบบเรือค้าขายเรืออะไรหรือแม้กระทั่งนี่ลำนี้เล็กมากเลยค่ะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเรือบดลองเทียบไซส์ดูนะคือนั่งได้แค่คนเดียวเป็นเรือที่ สมัยก่อนเนี่ยมันจะแน่นไปด้วยเรือใช่ไหมคะถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันก็คือมอเตอร์ไซค์นี่เอาไว้ซิกแซกเอาไว้ด้วยความรวดเร็ว และนี่ก็คือตลาดน้ำเหล่าตักกักเมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าโหพ่อค้าแม่ค้านี่แน่นขนาดเลยนะแล้วก็สุดลูกหูลูกตาเลยถึงแม้ว่าตลาดปัจจุบันนี้นะจะไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะแต่พ่อค้าแม่ค้าคนที่ชุมชนนี้เขาก็ยังที่จะช่วยกันอนุรักษ์รักษาเอาไว้สิ่งที่พวกเราช่วยได้ค่ะก็คือกลับมาท่องเที่ยวณสถานที่แห่งนี้ตลาดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยจะได้กลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งไงล่ะคะแต่ตอนนี้หมดเวลาของบาเล่แล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในศุกร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ